เฮ้ย มึงมันเข้าไป เดี๋ยวมันไม่เดินคลิปนี้นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปเป็นปีกับการที่เอ่อไป trekking เดินป่าในไทยเนาะ ทริปนี้เราจะกลับมาอีกครั้งค่ะกับการเดินป่าในรอบหนึ่งปีกับ ที่ที่เราจะไปก็คือดอยไม้หอมอำเภอแม่ระนาดจังหวัดตาก หรือว่าถ้าชื่อที่เขาที่เขาเรียกกันก็คือ เซเนออีโจ ที่เรากำลังจะไปอ่ะเป็นกลุ่มที่สองที่กำลังจะขึ้นไปบนนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีกลุ่มแรกไปมาแล้ว
เราก็เลยแบบไม่มีข้อมูลไม่มี research มากนักที่จะดูว่าบนนั้นมันเป็นยังไง
เช่นลานกางเต็นท์เส้นทางการเดินอื่นๆต่างๆ แต่ที่เราอ่านมานิดหน่อยจากกลุ่มแรกที่เขาไปอ่ะเขาก็บอกว่ามันมีสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่ายค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทริปเนี้ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เราดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มแม่ระมาดแล้ว เดี๋ยวเราจะรอรถโฟร์วีลมาเพื่อ ไป ที่หมู่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวตอนเช้ากันค่ะ นี่เราก็อาบน้ำไม่ได้อาบน้ำหรอก เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าอยู่ในตำบลแม่ละมาดเราก็กำลังมาแวะตอนเช้าเพื่อกินข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวก็จะนั่งรถโฟร์วีลเพื่อขึ้นไปจุดเดินข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาพาไปดูรถที่ขนของกันมาดีกว่า นี่ อันนี้คือเป็นพี่สตาฟของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
ชื่อพี่นุ้ยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนค่ะทุกคน ค่ะตรงนี้นะคะเราก็มา drop off เพื่อจะไปดูน้ำตกกัน คือตอนนี้มันยังไม่มีคนแล้วมันก็ยังมีเวลาเหลืออยู่มันประมาณ เก้าโมงสิบแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาเราไปชมน้ำตก แล้วก็ขึ้นไปตรงจุดเดินขึ้นข้างบนอีกทีหนึ่งใช้เวลาน่าจะประมาณแป๊บเดียวไม่นาน โห ตอนนี้คือแบบ ลื่นมาก เพราะว่าเปียก แล้วก็ฝนก็ตก แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะตกแล้วนะคะ เราจะตกน้ำแล้วนะทุกคน ทางอะไรวะเนี่ย เย้ เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก แต่สวย สวยเวอร์
ไอ้มันไม่สวยสิ
แค่มาดูน้ำตกนะทุกคน เหนื่อยขนาดนี้เหี้ยกูยังไม่ทันเดินแค่มาเป็นจุดกลางเต็นท์เลยมึง ดูทางดิ เฮ้ยนั่นไง นั่นไงน้ำตกเล็กๆ เปียกไหม
สี่นะเดี๋ยวฟัง
ไม่เหลือ โอ้มันสวยมากเลยน้ำนอน แล้วดูดิตรงที่เดิน แต่ละคน แตกหนึ่ง ไปตาฟ้ามั่งแล้ว มึงคือทางแบบ survival มาก ดูดิ อันนี้เหมือน อันนี้เหมือนแบบเออฝน ถล่มลงมาเลยอ่ะ แล้วต้นไม้ก็พังๆเปียกหนึ่ง ก็คือตอนนี้เปียกไปแล้วจ้า เพราะว่าขึ้นไปข้างบนน้ำตกตรงนู้น ตอนนี้ก็คือรอสมาชิกในกลุ่มเราขึ้นไปถ่ายรูปนะคะทุกคน ก็มีความเปียกแฉะเปียกหนึ่งเปียกไปหมดซะทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่ามันสวยมันน่าขึ้นไปมากเลยอะข้างบนอะ อันนี้แตกหนึ่งนะครับน้อนๆ ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าทางแบบว่า <coughs> เละ วิแล้วเขาจะพุ่งมาชนเราปะเนี่ย แล้วคือต้องลงไปตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
เออ ตั้งหลักใหม่
เกม
ปล่อยไหล
เฮ้ย
มัน นี่มันดินมันเกาะแบบ
เหมือนรองเท้าเราที่เราล้มอ่ะ
ไหนดูดิ พี่บู ไปค่ะ เอาหยุดทำไมอ่ะ เราหยุด
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> หยุดทำไมอ่ะ สุดยอดไปเลย นานนานอะไรเงี้ย ไปไง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มจุดสตาร์ทแบกเป้กันซะตั้งแต่ตรงนี้เพราะว่ารถไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้แล้วเพราะว่าทางมันลื่นมากก็เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปจ้ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่รถเราตายไปแล้วเราก็เลยต้องเดินขึ้นมาเองแล้วตอนนี้ก็คือจุดที่จะพักทานข้าวกลางวันนะคะกลุ่มเราคนเยอะมาก เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ ตอนนี้นะคะพอเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปต่อแต่เหมือนข้างหน้าจะหมอกไหลแล้วอะแต่ตรงนี้ยังร้อนอยู่เลย คิดว่าร้อนไหม คิดว่าร้อนปะ ไม่ร้อนหรอก ตอนนี้ก็ถือว่าแดดใช้ได้คิดว่าตลอดทางก็คงจะเดินง่ายแล้วก็ เห็นพระอาทิตย์ตกแบบสวยๆพูดไม่ทันขาดคำเลยอะทางเละเละมาก ไปจ้า ตาฟ้าบ้างแล้วทีนี้ ฟึบไม่ยากอย่างที่คิดนะคะทุกคน เราก็เดินได้ แต่แต่แต่ จะบอกว่าดอยไม้หอมที่นี่นะคะทุกคนเดินง่ายมากอ่ะ
อ้าวแล้วคนก่อนหน้าเนี่ยเขาลง
เขาลงตรงนั้น
เขาลงแบบเร็วป่ะ
ตรงนั้นได้ไหมหรือว่าตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่ดูสิ ดูทาง เดินง่ายมาก แล้วก็เดินลงไปขอแนะนำว่าถ้าอยากมาที่นี่นะคะก็มาได้เพราะว่ามันเราคิดว่ามันน่าจะเดินไม่เยอะ แล้วก็ดูเป็นทางง่ายๆ ไม่เหมือนกับที่ที่เราเคยไปมาแต่ถ้ากำลังพูดอยู่ตอนนี้แล้วก็ลื่นอ่ะก็คือจะหามากไอ้เหี้ยแล้วกูก็เกือบลื่นอีจัด เมื่อกี้ที่เราพูดไปว่าทางมันเดินง่ายอ่ะขอโทษนะครับนอนๆ มันก็เดินง่ายแหละแต่ว่า มันแค่ชันมาก แบบว่าไม่มีออกซิเจนแล้ว ออกซิเจนจะหมด ดูทางขึ้นไปแบบนี้นะจ๊ะ เหนื่อย ชี
พี่พี่เขาไปรอข้างหน้า เนินข้างหน้า
นี่คือทางที่ฟ้าจะต้องเดิน
ข้างหน้าก็ทางไม่ยากสบาย
อันนี้คือสุดสุดแล้วใช่ไหม
ตัวเนี้ยสุดแล้ว
พี่บุ๊กก็เดินไปดิ
โอ้โหตรงนี้
ตัวกูเล็กไอ้เหี้ยแต่กระเป๋ากูใหญ่ ฟ้าจะต้องรอดค่ะทุกคน ไปจ้ะ ขึ้นมาถึงตรงที่เป็น ทางลาดธรรมดาแล้ว มาได้จังหวะแบบตอนที่หมอกกำลังไล่พอดีเลย สวย เมื่อกี้ถามคนนำทางว่าอีกไกลไหมกว่าจะถึง เขาบอกอีกห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรรอบที่สามที่สี่แล้ว ถึงแล้วจ้ะ ลานกลางเต็นท์อยู่ข้างหน้า ท่าแดง นี่คือบูธอาหารจ้า อร่อยอยู่เด้อ
น้องครับกินข้าว น้องเขาชื่ออะไรอ่ะเรียกมาครับ อันลงไหมผา
โอ้นี่คืออะไรนะตั๊กแตนตำข้าวเหรอ
ไม้อะ
Morning ค่ะทุกคน เช้าวันที่สองแล้ว ว่าไม่ตื่นจริงๆว่าง่วงมากแล้วก็ไม่อยากตื่นเลยอะ เมื่อคืนคุยกันดึกมาก แล้วเราก็ ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอุ้ยตื่นไหวด้วยเก่งอ่ะ
ตื่นไหวดิ <laughs> เพื่อนร่วมทริป
แน่นอนจริงๆ ไม่ตื่นมาเอารูปหน่อยเหรอ เห็นพี่เขาตื่นได้รูปอย่างเดียวไม่มีติดคนเลยนะป้า
ช่างมันให้นางถ่ายไปเถอะ <laughs> มีแต่คนตื่นไปหมดเลยทุกคนมาไม่ตื่นอยู่คนเดียว เพราะว่าเมื่อคืนก่งกงไปหลายรอบมาก
สาว
ข้างหลังก็คือทะเลหมอก แต่ว่า ว่าไม่เห็นแล้ว เพราะว่า พอตื่นออกมาสายแล้ว เจ็ดโมงกว่ามันไม่น่าจะเห็นแล้ว เออ มันอยู่ข้างหลังตรงนู้น แต่ก็เห็นเยอะกว่าทุกที่ที่เคยไปมานะคะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินไข่กระทะแล้วก็ข้าวต้มเห็ดกันในซุ้มค่ะ
เออ
เอาละค่ะ หยิบมาแล้วก็โปรย
ใช่หนูต้องหยิบหน้าสากลูก
เอาแบ่งให้คนอื่นเร็ว
เนี่ยค่ะ ข้าวมื้อเช้าที่เราได้มา
แล้วแล้วเดินมาเอาไข่ตามครับ
ไม่มีแต่แต่ถ้าเป็น
หืม อร่อยเหรอร้อน ขอลองกินข้าวต้มมั้ง อ๋ออันนี้เหรอ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ปุ่งปุ้ง ที่แบบ ไม่มีอะไรเลยส้วมหลุมก็ไม่มี มีแต่ แค่นั้นที่เสียเปียก ต้องไปลึกแค่ไหน เนาะ
ลงไปอีก
โอ้กูเห็นแล้ว โอ้โหแม่ พี่หมู
บอม บอมขวานี่แหละ
กลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย นั้นนั้น เฮ้ยพี่บุ๊ก
ไปดิ
พี่บุ๊ก
ก็เดินไปดิ
นั้นนั้น
เหี้ยกูก็รู้
นี่ตรงนี้พี่บุ๊กแล้ว
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ
ได้ไหมน่ะ มึงมันดูดแน่นมาก อ้า
ไม่ได้ว่ะ
ขาดเลยตัวมันขาด
ซอฟเฟลดิ มันไม่ได้ขาดมันหด ได้ตายละ
พี่บุ๊ก
นิดนึง
มันเข้าไปในถุงตีนมึงมันเข้าไปในถุงตีนกูแล้ว
ไม่เออ
ใช้มือดิ
เออไม่ออกก็ดิ
มันไม่ใช้มืออ่ะ
อ๋อ
อ้ายเจ็บ เจ็บ
ตายแล้ว
มึงมึงก็หยิบมันดี
เอาน้ำไหม ลงไปข้างล่างก่อนลงไปที่คอไม้ตอไม้ มือกูเปื้อนหมดแล้วไอ้สัตว์ มึงเร่งกูเนี่ยเฮียแล้วมึงดูสภาพ แม่งคือดินแม่งกองอยู่ในรองเท้ากูไอ้เวน
แตกหนึ่ง
ฮะ
แตกหนึ่ง กูอะแตกน้ำตากูแตก
ไอ้เฮียเวอร์ที่ผ่าน
ตอนนี้เราเดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เรากำลังรอลูกทิพย์คนอื่นๆ เพื่อจะกลับไปยัง กลับไปไหนวะ กลับไปอาบน้ำ ใช่แล้ว กลับไปอาบน้ำกันค่ะ
เป็นคนสะอาดแล้ว
กลับอาบน้ำ
แลจัวป๋ารู้ไหมแลจัวผมไปที่ไหน ที่อาบมันคือ
โคในระหว่างกลับบ้านนะจ๊ะ ทางกลับบ้านเราก็เจอ รุ้งค่ะ รุ้งแบบรุ้งเลยอะรุ้งจริงๆอะ ลงไปถ่ายกันใหญ่เลย